โอเค พร้อมนะคะ
มาครับมาโอเคครับ
การเดินทางมาแจ้งความในวันนี้สืบเนื่องจากอะไรยังไงคะ
ก็สืบเนื่องจากที่มีการขึ้นปราศัยหรือจัดม็อบในวันที่ยี่สิบสี่ครับที่ที่ทางคณะ ธรรมศาสตร์และการชุมนุมหรือว่าคณะราษฎรหรือว่าอะไรปลดแอกเนี่ยนะครับ ก็ในในคลิปวันนั้นก็มีผู้ปราศัยหลักสามคน ก็จะมีน้องมาย เอ่อเบญจาแล้วก็ครูใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่า ทางทางเราได้ได้เก็บคลิปและหลักฐานเจาะจงไปที่น้องมาย คือเป็นการกล่าวถ้อยคำและกล่าวสุนทรพจน์ที่เหยียดหยามจิตใจ ผู้ที่จงรักภักดีแล้วก็ เหยียดหยามจิตใจประชาชนทั่วประเทศที่ ได้ฟังแล้วก็ได้รับรู้ถึงกับคำพูดที่ได้พูดออกไป ในการปราศัยครั้งนั้นซึ่งซึ่งหลักฐานเราเราเตรียมใส่ซองมาแล้ววันนี้ที่มาที่นี่เพราะว่าได้ประสานจากได้ประสานกับท่านท่านผู้กำกับไปที่นี่ จากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สน.ลุมพินีเพื่อเพื่อที่ไปแจ้งความสมทบทางด้านนู้นซึ่งซึ่งได้ประสานไปแล้วตอนนี้ซึ่งตอนนี้ก็มามายื่นเรื่องไว้ที่นี่ก่อน ก่อนหน้านี้เรายื่นเรื่องไว้ที่นี่ก่อนเพื่อจะสมทบที่นี่ให้ให้ให้แจ้งไปยังลุมพินีซึ่งตอนนี้เขาก็จัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ลุมพินีต่อครับ
หลักฐานมีอะไรยังไงบ้าง
ก็มีถอดถ้อยคำปราศัยแล้วก็คลิปวิดีโอ ภาพนิ่ง ทุกทุกอย่างครับที่ที่ที่เกิดขึ้นในในวันนั้นนะครับ
มีช่วงไหนเป็นพิเศษไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มัน
โอ้ถ้าถามว่าช่วงไหนเป็นพิเศษนะมันมันเยอะมันมันแทบจะทุกช่วงเลยอ่ะเป็นคำพูดที่ ที่ที่หมิ่นมากแล้วก็เหยียบย่ำจิตใจของประชาชนคนไทยที่ที่รักสถาบันจริงๆครับ ถ้าถามเจาะจงมันผมผมตอบไม่ได้เป็นตอนนะผมว่าต้องเต็มเต็มเลยทั้งคลิปนะถ้าได้ฟัง คือคือฟังฟังเองแล้วยังฟังฟังไม่ได้แต่เราต้องทนฟังเพราะว่าเราจะ เก็บข้อมูลแล้วก็เราจะเอาตรงถ้อยคำตรงเนี้ย ที่จะดำเนินคดีเขาได้เพื่อที่จะให้ เป็น ไม่ใช่เป็นเป็นมาตรฐานเพราะว่าเราก็แจ้งมาอยู่แล้วเพื่อจะให้ครั้งนี้จะจะได้รู้สึกสักทีว่า มันสมควรแล้วหรือเปล่าที่จะต้องทำแบบนี้ต่อไปหรือว่าประชาชนคนที่คนที่เขาได้รับรู้รับฟังกันอยู่เนี่ย เขาเขาคิดยังไงเราซึ่งเราก็เป็นตัวแทนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่จะมาแจ้งดำเนินคดีในในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ซึ่งกลุ่มของเขาก็ยังมีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้แนวทางของเราก็จะดำเนินการแบบนี้
ใช่ครับถูกต้องครับเราเรามันมันมันอยู่ในยุคสมัยที่ไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครแล้วอ่ะเราใช้ทางสมองทางด้านวิชาการมาสู้สู้กันดีกว่าครับการเคลื่อนไหวของผมกลุ่มผมไม่ว่าจะกลุ่มผมหรือกลุ่มใครก็แล้วแต่ที่ออกมาปกป้องสถาบันเนี่ยก็พยายาม เอ่อที่จะหาวิธีในทางวิชาการและเอากฎหมายมาใช้ตรงนี้ครับ
อย่างที่เราดำเนินการกันอย่างนี้นะคะ มันเป็นสิทธิ์ของของ ที่เราจะทำได้
ใช่เป็นสิทธิ์ของทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง
มันเป็นเอกสิทธิ์ที่เราจะทำได้ตามกฎหมายตามระบอบประชาธิปไตย
ครับ
เราทำดำเนินการทุกอย่างเพื่อจะดำเนินคดีกับพวกที่จับช่วงสถาบันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะออกไปชวนเขาตีหรืออะไร เราใช้กฎหมายค่ะ ถ้าคุณไม่คิดคุณคิดว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมาย คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณมาสู้ได้เลย ตามกระบวนการค่ะ เราก็ใช้สิทธิตามกระบวนการของเราอย่างนี้แหละค่ะ